บอย
ฮะ
เจอเจอแฟนเมืองทองเด็ก
ได้พี่ได้พี่
เด็กเด็กเมืองทองครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปช่วยเขาเชียร์
อ่าได้เดี๋ยวเราไปช่วยเชียร์
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรเอ่ยคุณคุณโอเคเอาเมรู้เลยว่าเชียร์อะไร
เมย์ค่ะ
วันวันนี้วันนี้เท่าไหร่ดีวันนี้เท่าไหร่ดี
วันนี้อ่าสองสาม
สองอะ
พอค่ะ สามแต้ม
สามแต้มนะเดียวนะครับอาที
ใช่ครับ แม้เป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์เราก็หวังครับ
ใช่ถึงแม้ นะมันจะน้อยนิด
ใช่ครับ
แต่แต่แต่เชื่อมั่นนะ ฮะยังไงก็ยัง
เชื่อครับ
ยังไงก็ยังมีคนสนับสนุนนะแฟนบอลสนับสนุนอย่างอย่างเราอย่างเราเรา จอดรถเรียบร้อยครับไปเดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์เหรอ สวัสดีครับบัง
สวัสดีครับ
โอ้บังเอิญเจอนะแต่เรานัดกันแต่ว่าไม่นึกว่าจะจะจอดเจอหันหลังเจอกัน
ได้ได้ ใช่ใช่จอดที่เดียวกันเองเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเราจะไปไหน
ไปสนามศุภ
โอเคไปกัน สถานีแยกคอปอ
เดี๋ยวดูว่า
การจอดรถเหรอ แยกคอปอถึงแล้ว อันนี้อันนี้เราทำไม่เป็นบอยเราต้องซื้อกันอย่างตรงนี้ดีกว่า เชื่อพี่
อ่าตอนนี้เราอยู่คปอใช่ป่ะแล้วก็เราก็ซื้อที่นี่ทีเดียวเลยไปสนามกีฬาแห่งชาติ
เดี๋ยวไปถามเขาอีกทีว่าหกสิบสองบาทถึงสนามเลยนะบอย
เชื่อว่าโอ้ยสองบาทถึงขนาด
ห้ามทุเรียนเดี๋ยว <laughs> ห้ามทุเรียนกันสนามเว้ยเออ งงวะงงวะ
<laughs>
<laughs> ตายเลย
เขาบอกว่าต้อง
ตายตายตาย โอ้
นี่มัน
รอดเว้ยบันทึกยัง
มันที่สำเร็จแล้ว
โอเคโอเค เฮ้ยโคตรทันสมัยเลย <laughs> อาจจะงงๆนะครับเพราะครั้งแรกเลยใช่ป่ะใช่ป่ะเอาเอารถมาก็ต้องเอาบัตรเอาบัตรเอาบัตรแล้วก็ต้องมาบันทึกส่วนรถเอกว่าเราจอดลานจอดรถถูกป่ะ
ไม่งั้นโดนชั่วโมงละยี่สิบบาท
ใช่อะแล้วเดี๋ยวพอเราออกเราก็เขาเรียกไง
นะ
เอาให้เขาคืน โอเคครับทีนี้ผมเสียบบัตรผิดใช่ป่ะ <laughs> โอเคโอเค มาแล้วมากับน้องบอยครับวันนี้ <laughs> บอยเดินไปด้านนู้นเลย หงขาวหงหงแดงหงแดง รู้สึกไงครับว่าคอป ไม่อยู่แล้ว
โอ้
<laughs> ครบไปแล้วนะ บอย
ฮะ
เจอเจอแฟนเมืองทองเด็ก
ได้พี่ได้พี่
เด็กเด็กเมืองทองครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปช่วยเขาเชียร์
ได้ได้เดี๋ยวเราไปช่วยเชียร์เมืองทอง
โอเค ผมโยครับ โยกระต่ายแสบครับ อันนี้ก็
บอยบี
บอย
เค บี
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปเชียร์ อะไรนะบอลไทยลีกเนาะแต่ใช้สนามการสนามศุภชลาศัยนะ คู่ระหว่างอะไรครับ
ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดเจอกับชลบุรี เอฟซี
อ่ะอันนี้ถ้าชลบุรีแพ้ก็น่าจะตกรอบนะ
อืม
อ่ะชลบุรีต้องชนะเนาะ
ชนะอย่างเดียววันนี้ต้องชนะอย่างเดียวถ้าถ้าแพ้ก็น่าจะตกชั้นเรียบ
ชนะอย่างเดียวครับ ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่นี่อันนี้ก็แฟนเมืองทองครับ <laughs> ข้างหน้าก็หน้าอย่างนี้เราเจอนะผู้หญิงชลบุรีนะกับเมืองทองมาด้วยกัน
ชลบุรีชลบุรี ได้
ระหว่างรอครับ เจอแล้วครับ
เอาอีกแล้วเหรอสิ
อ่ะเออเราเจอ
ยังไม่เปลี่ยนเสื้อ
เราเราเราเจอทุกสนามเลยเนี่ยฮะ
แน่ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดี
ชื่ออะไรครับพี่
เบียร์ครับนะ
พี่ครับเดี๋ยว
กีฬาแห่งชาตินะครับ
วันนี้ผมมาช่วยเชียร์นะครับยังไม่รู้เลยจะเชียร์ทีมไหนดีเนี่ย
ครับผม ถ้าใครไม่ได้ได้ดูเพลงปีที่แล้วนะผมจะอยู่ของชน
ได้ครับสิบหกปีนะครับพี่ไม่เคยตกชั้น
ได้ครับผม
วันนี้ไง
อ่ะอ่ะเปลี่ยนยังเปลี่ยนยังเปลี่ยนเอ้ยเปลี่ยนอะไรนี้เลยเหรอ
เพลง
ได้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  บอยเดินตามเขาอย่างเดียว
ได้ได้พี่เดินตามมา
เดินตามเขาอย่างเดียวพอเราไม่รู้หรอก
พี่ เฮ้ยอย่าอย่าลืมเอาเอาบัตรลง
ผมครับโยครับอันนี้ก็บอยครับอันนี้ลง
บอย บีเค บี ครับ
นี่ลงแล้วครับลงแล้วครับเพิ่งลงจากสถานีมาเนาะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
นะทีนี้นะสนามนี่อะไรนะสนามกีฬาแห่งชาติเนาะ
สนามสนามกีฬาครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปสนามกันสนามอยู่ข้างหน้าครับ
ใช่
อ่าโอเคครับนะดูนะครับแฟนบอลเยอะครับเป็นไง
เยอะเยอะมากโอ้มาทั้งแฟนเมืองทองเต็มไปหมดเลยแล้ว
แล้วเราอ่ะ
แฟนแฟนชลบุรีก็มาด้วย
แล้วเราอ่ะเราอ่ะ
เราแฟนบีจีก็มาดูเลยเลย
<laughs> เราแซบซึมครับหน่วยแซบซึมแซบซึมโอเคครับ
ครับ
นี่ครับถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้ากัน บอย บอยที่ขายตั๋วเมื่อก่อนนี่ ดูเลยปิดเลยละ
เก่าไง
เฮ้ยอันนี้ของชอบเราไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องครับ เอาเลยไหมพี่เอาเลยไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเข้าเข้าไปข้างในก่อนไปดูก่อน
เราคนแรงไง
พูดถึงสวยนะ นี่ครับอันนี้มาเปิดบูธครับ ตรงนี้เลย ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อโซนไหนดีนะระหว่างมีหลังคา มีหลังบาร์เพราะว่านะกำลังไต่ตองอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาชมก่อนรอบๆไป
Facebook Yamaha Society Thailand หรือทาง ไลน์ Official นะคะ และยังไม่ได้รับบัตรเพื่อชมการแข่งขันของเราในวันนี้สามารถเข้ามาติดต่อที่ได้
นี่ครับ เอาตัวปะ
เพียงแค่
เอาตัวปะ นี่แฟนเมืองทองน่ารักเลยเลยนะ
ร่วมกิจกรรมได้นะคะ
เจ๋ง รอบบริเวณ พาเดินชมเนี่ย เราพาเดินชมนะ
พาเดินชมครับพาเดินชมรอบสนาม
โน่นโน่นตรงโน้นนะเราเดินมาไปเดี๋ยวเราเดินชมกัน เฮ้ยมาได้ไงวะเนี่ยแน่นอนนะสวัสดีครับ โซนอะไรไม่รู้ เนี่ยนะหลังคา เนี่ยเนี่ยเข้าด้านเนี้ยเนี่ยมีของกินครับว้าว โอ้ย เข้ามาดูวาลิครับโอ้เย็นเลย นี่ ว้าวเป็นไงครับบรรยากาศมาตากแอร์เลยครับ นี่ครับอยู่กับน้องบอยน้องบอยกำลังไอ้นี่อยู่โอเค อืม ว้าวนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรเอ่ยคุณคุณโอเคเอาเมรู้เลยว่าเชียร์อะไร
เมย์ค่ะ
วันวันนี้วันนี้เท่าไหร่ดีวันนี้เท่าไหร่ดี
วันนี้อ่าสองสาม
สองอ่ะ
พอค่ะ สามแต้ม
สามแต้มนะแกเดี๋ยววันนี้ไปเชียร์ด้วยนะ
ได้ค่ะ
กำลังคิดอยู่เชียร์ทีมไหนดี
เมืองทองเมืองทอง
แล้วเรานั่งฝั่งนะ
อ่าเอ็น
ได้ครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันมาใคร
มากับ แฟน
ไม่ออกสื่อไม่ออกสื่อว่าเออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเชียร์ด้วยโอเค เอาเนี่ยครับหลังคาเนี่ยครับ
W ค่ะ
มาแน่ได้แล้วน้ำก็บางเลยนะที่ผมเดินพาพาเที่ยวครับมาอีกชนหนึ่ง อ่าส่วนฝั่งนี้ก็แฟนบอลชลบุรีครับ เสื้อสวย
ปีสองพันสิบครับเหมือนเดิมครับศุภชลาศัยครับเมืองทองชลบุรีครับขอให้เป็นสกอร์เดิมสองหนึ่งครับ
ครับผม
ชลบุรีชนะนะครับ
ครับผมแน่นอน
ถ้ากูไม่ชนะ ชัวร์ชัวร์ครับกูทัวร์ทั่วไทย
ชนะชัวร์แน่นอน ผมเชียร์ชลบุรีครับ
กูทัวร์ทั่วไทยแน่
ฝั่งชลบุรีครับ บอยหุยนี่ฝั่งชลบุรีนะ เนี่ยนะครับฝั่งชลบุรีครับนี่ผมพาเดินเที่ยวครับ นี่ชนเนาะ บอยรู้จักเลย ชลบุรีเข้าด้านนี้ครับ แต่บอยมาผิดสีครับเข้าไม่ได้ครับมันใส่สีแดงมา
ใส่สีแดงทีมชาติไทย
ใช่เยอะมากดูครับกองเชียร์ ดูบานไทยกล้วยทอด
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อชื่อชื่อสุธีครับ ชื่อทีครับ
เออเราเราเราก็เจอเนาะเจอที่นึกกันมาเนาะ
เจอ เจอ
นะฮะ
เออขอบคุณ
อันนี้มาให้กำลังใจนะครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ยดูเลยไม่กล้าใส่สีอะไรมาเลย
ขอบคุณโอ้ยใส่ได้ ผมเห็นมีทั้งลำพูนก็มา มีตราดก็มา
ใช่
แม้เหมือนเหมือนเขาจะรักเรานะ
อืมต้องชนะอย่างเดียวนะครับอาที
ใช่ครับ แม้เป็นหนึ่งเปอร์เซ็นเราก็หวังครับ
ใช่ถึงแม้ นะมันจะน้อยนิด
ใช่ครับ
แต่แต่แต่เชื่อมั่นนะ อะยังไงก็ยัง
เชื่อ เชื่อครับเชื่อ
ยังไงก็ยังมีคนสนับสนุนนะแฟนบอลสนับสนุนอย่างอย่างเราอย่างเราเราเงี้ยดูเดี๋ยวมากันเยอะนะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
โอเคครับนะ
แฟนแฟนเยอะตลอดครับผม
ใช่วันนี้ว่าเท่าไหร่ดีดูแล
ผมขอชนะไม่เยอะหนึ่งศูนย์พอครับ
อืมใช่ยังไงก็ขอชนะเนาะ
แล้วก็อย่าลืมว่าศรัทธาฟ้าน้ำเงินเนี่ยมันไม่หายแน่นอนครับ
ใช่อุ้ยมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาเยอะนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบียร์ครับ
ชื่อเบียร์นะครับเห็นเห็นเสื้อนะแปลว่าเก่าอยู่นะพี่
ครับ
อ่ะแล้ววันนี้พี่ดูแล้ววันนี้จะยังไงดีครับต้องลุ้นด้วยชนะอย่างเดียวครับ นะ
ครับ
มีความ ฮะ
ก็
ก็
เมืองเมืองทองฟอร์มดีกว่าครับ
อืม
ชลบุรีก็ตามสภาพครับ
โอ้แต่วันนี้ก็มากันเยอะนะพี่ทีนี้ผมเดินไปไหมอยู่เดินมาแล้วว่าวันนี้ผลจะเป็นไงพี่ดูละ
ครับ เอ่อไม่คาดหวังครับ
ไม่คาดหวังนะโอ้พี่ไม่คาดหวังเลยครับ
ครับ ไม่คาดหวัง
โอ้แต่แต่ถ้าชนนี้ต้องชนะอย่างเดียวเนาะเนี่ยเลย
ต้องชนะอย่างเดียวครับ
ใช่ยังไงขอเป็นกำลังใจด้วยนะครับพี่
ครับ
โอเคครับโอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดินด้านนี้ป่ะ เนี่ยบอย อ๋อ ดูภาพบรรยากาศครับอันนี้ครับ ผมขึ้นมาโซน ดับเบิลยู ครับอันนี้ก่อนแข่งนะครับอันนี้ก็ พามาดูไทยลีกนะครับนัดที่ยี่สิบเก้ารองสุดท้าย เมืองทองครับพบกับ ชลบุรี ฝั่งนี้ก็ แฟนบอล ชลบุรีครับ ส่วนด้านโน้นก็เมืองทองสนามใหญ่ครับบอกเลย เจอกองเชียร์มาแล้ว ชลบุรีครับ ขึ้นแล้ว อยู่โซน ดับเบิลยู แล้วครับอยู่น้องบอยเฮ้ยแต่ลมเย็นดีเนาะ
ครับ ใช่
อ่าอันนี้ผมเลือกที่นั่งที่สบายหน่อยครับกับน้องบอยตอนแรกก็คิดแล้วคิดอีกเดินไปรอบนึงเหนื่อยปะ
ใช่เหนื่อย
<laughs> มันยิ่งกว่าสี่ร้อยนะเว้ยยิ่งกว่าสี่ร้อยเมตรนะเพราะว่านี่สี่ร้อยเมตรแล้วดูข้างใน
<laughs> โอ้ โคตรไกลอะเมื่อกี้พาไปเดินรอบบรรยากาศสนามมาแล้ว
อ่า ใช่ตอนแรกก็เดินมารอบหนึ่งก็เดินมาครึ่งรอบก็ประมาณว่าจะเลือกเชียร์ทีมอะไรดีแต่ผลสุดท้ายเอากลางอยู่นะ
อืมใช่
มาอยู่ดับเบิลยู ครับหลังคานี่สนามสุขที่ไม่เคยเปิดมาใช้การมานานนะกับการแข่งบอลนะที่ที่มีผลนะอ่านี่ครับนี่บรรยากาศเป็นไงครับนี่บรรยากาศผม
โหนานมาก
เชียร์ชลบุรีครับ ถึงจะแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
แต่ก็ยังมีความหวัง
ก็ยังมีความหวังเหมือนกับที่เขาให้สัมภาษณ์แล้วนะ
ได้ได้ได้
อ่าอันนี้ครับต้องชนะสองนัดติดด้วยนะ นี่ครับแฟนบอลชลบุรีครับ อันนี้ชลบุรีครับส่วนวันนี้ก็เมืองทอง อยู่ตรงกลางเหรอบอย เอาเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราชื่ออะไรนะครับ
ตาครับพี่
อ่านี่ชื่ออะไรนะครับพี่
พี่เต่า
พี่เต่านะครับ อันนี้เราเจอมาแล้วนะ เคยเจอกันมาแล้วนะ โห นี่เราเหงื่อเต็มตัวเลยนะ ทีนี้พี่พี่มาพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าจะเชียร์ทีมไอ้ฝั่งไหนดีอะ
ครับ
แต่เลือกมาตรงเนี้ยเอาที่ร่มไปก่อน แล้วว่าวันนี้ดูแล้ว ฟอร์มน่าจะเป็นไงครับดูแล้ว
พร้อมแล้ว น่าจะไม่พลาดสามแต้มครับ
ใช่ เพราะว่าตั้งแต่พี่มาตั้งแต่มานั่งดูเนี่ย ไอ้นี่นะ เมืองทอง บุกได้ดีกว่าเยอะเลยนะ <laughs> ทีนี้ก็เกือบได้ละพอเรานั่งปุ๊บเนี่ยเกือบยิงเข้าเลยนะจะบอกให้
ครับ
ว่าวันนี้ผลยังไงดี
วันนี้เหรอครับ
อ่าผลวันนี้ผลวันนี้สามศูนย์ไม่ต้องกระซิบหรอกเมืองทองกันเลยดูแลว
เมืองทองจะมาผลจะมาดี
อ๋อครับ แต่บอกเลยนะครึ่งครึ่งฤดูกาลหลังเมืองทองเล่นดีมากฮัลโหล <laughs> อันนี้ ลำพูนใช่ป่ะครับ ตัวชื่ออะไรนะพี่ อ๋อโอเคครับแล้วดูแล้วจะอยู่ลำพูนอีกฤดูกาลไหมพี่ <laughs> ยังยังไม่แน่ใจนะ ใช่ป่ะโอเคอ๋อวันนี้มามา อ๋อก็เลยมาเชียร์นั่งดูโอเคครับ ลงทุนซื้อคอนโดตรงนี้ได้ วี พี
จริงเลย
นะ
แต่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีรถ
ฟาวครับฟาว โอ้ใบแดง เดือดร้อนละเดือดร้อนละชลบุรี ชลบุรีโดนใบแดงครับ โอกาสตกชั้นก็สูงเนาะ อันนี้อันนี้ใครนะเฉลิมเฉลิมพงษ์นะ โอเคโดนใบแดงครับ ไปด้วยเหลี่ยมมันเปิดเยอะว่ะ เข้าแล้วครับ ฮะ ใครแท้ยิงนะ เจริญศักดิ์ยิงป่ะเจริญศักดิ์ครับนำแล้วครับ กองเชียร์ชลบุรีก็เงียบนะครับ ตอนนี้ก็กองเชียร์ ฝั่งเมืองทองครับมงไม่โดนครับป๊อป เลยครับยังไม่หมดครึ่งแรกเลย สองตัวปะสองตัวเนาะ ไอเหลืองโดนอีกแล้วทั้งเหลืองทั้งแดง เกมนี้บอกเลยว่าชลบุรียังไม่หมดครึ่งแรกใบเหลืองใบแดงหลายใบแล้ว สำรองวอร์มแล้ว ครึ่งแรกนี่เปลี่ยนไปสองกันนะ หมดเวลาครับ หมดเวลาครึ่งแรกครับ เมืองทองก็นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกยิงของเจริญศักดิ์ครับเท่ นี่ครับ เนี่ยช่วงพักครึ่ง ด้านนี้นักเตะชลบุรีครับ ยังยังไม่มีใครตกชั้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะ
ยังยัง
แต่ถ้าสกอร์เป็นอย่างนี้นี่ชลบุรีเลย
ชลบุรี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า โอกาสสูงมากเพราะว่าตัวน้อยด้วย
เสมอก็ก็ตก
ตกแน่นอน
ใช่ปะ ทีนี้ตากตากชนะนำอยู่
เสมอ
ตีเหมอแล้วมั้งเสนอหนึ่งหนึ่งระยะลำโพน เริ่มได้แล้วครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ใครยิงใครยิง โอเค แต่ตอนนี้เมืองทองก็นำเป็นสองศูนย์แล้วครับเพิ่งเริ่มมาไม่กี่นาทีเองยิงศูนย์ตัวสิบคนคิดว่ายังไงดี
นำนำไว้ด้วยครึ่งหลัง
โอ้เปิดมาโดนไปเลยสองศูนย์ไม่น่ารอดนะ
ไม่น่ารอดแล้ว
เออยังไงก็ยินดีด้วยกับชลบุรีนะทีสองรอคุณอยู่
ใช่
<laughs> งดงดแรงงดเหล้าเข้าทีสองเหรอ <laughs> ได้จุดโทษครับเมืองทองได้จุดโทษได้จุดโทษเหรอ ใครเนี่ยใครโดนทำฟาวล์
นักมวยไม่ใช่
โอเค ออฟครับ ยิงเข้าครับ เขาจะบอกว่าอะไรนะกินในที่เราพูดอะถ้าถ้ายิงเข้าอะ ฮะ ทีเนี้ยเออโค้ชตกเขาบอกว่าไง เขาประกาศกันเนี่ย
มีเรื่องเขาป่ะเหรอครับ
อ่า โอ้โหนี่ใส่มาอย่างนี้เลย ล้ำหน้า ล้ำหน้าครับ ล้ำหน้าล้ำหน้าล้ำหน้า เก็บไว้วันจันทร์นะเฮ้ยวันพุธวันพุธใช่ป่ะยี่สิบสองเจอบุรีรัมย์นะ สี่ศูนย์ครับ สี่ศูนย์ ขาดลอยตกแชมป์ร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งกว่าร้อย แฟนเมืองทองก็กลับบ้านก่อนเลยปะเพราะขาด ขาดเมืองทองก็กลับบ้านแล้วด้วย
สกอร์ขาดแล้วล่ะ
เออสกอร์บาทแฟนเมืองทองก็เดินกลับบ้านได้นะอ่ะ ส่งเพลงให้กันละ เนี่ยส่งเพลงให้กันละ นะถึงถึง อันนี้ทีมชาติละส่งเพลงให้กัน ถึงจะแพ้ก็ยังส่งเพลงให้กันอันนี้กองเชียร์ชลบุรีครับส่งเพลงส่งเพลงให้เมืองทองครับ อันนี้มาถึงชลบุรีละ อ่าไปละ อ่ะ สี่ศูนย์ไม่น่าจะพอนะ เข้าอีกแล้วเหรอ ล้ำหน้าเหรอ ไม่ได้ครับหรอไม่ได้เหรอล้ำหน้า ล้ำหน้าได้ครับ ทีนี้เช็ค วี อาร์ แล้วไม่ได้ไม่ได้ไปเช็คนะแต่แค่คุยกันนะนะ เท่าไหร่แล้วเป้ ห้าห้าอันนี้ห้าละ
และผู้ที่ทำประตูให้กับเมืองทองยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลขหก
โอ้แล้วนามสกุลเยอะเย้ยเลย <laughs> โอเคครับเจ้าชมหกพันเหรอ หกพันกว่าคนครับยอดผู้ชม โอ้โห เท่าไหร่เท่าไหร่ละหก โหไม่น่าเชื่ออะไรกันเนี่ย
โจเปิด
อะไรก็ดีไปหมดครับ
อะไรกันเนี่ย ส่งยังไงก็ยิงเข้า ครับบอกเลย
โอ้
ใครจะเชื่อ
ส่งชลบุรีใช่พี่ใครจะเชื่อครึ่งโหลไปแล้ว
ใช่โยนมาส่งมาเป็นข้าวใช่ป่ะน้องส่งมาเป็นข้าวโยนมาก็เป็นข้าว
ดีทุกอย่างวันนี้ครับ
ตอนนี้ทำอะไรก็เป็นดีไปหมด
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาครึ่งหลังไง
โอเคจริงจริงอย่างพี่เขาบอกเลยโอเคครับส่วนใหญ่ก็มาครึ่งหลังตามที่พี่เขาบอกไว้นี่ครับคือภาพบรรยากาศ เวลาสี่นาทีครับ หมดเวลาครับ เมืองทองก็ชนะชลบุรีไปหกประตูต่อศูนย์ จบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
ชลชลบุรีก็แพ้ไปหกประตูต่อสองครับเมืองทองก็หกศูนย์เลยนะ
หกศูนย์เลย
ชลบุรีก็ตกชั้นนะไปอยู่ที่สองนะโอเคไปเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า
ลงไปรับถ้วยก่อนแล้วค่อยขึ้นมาใหม่
ถ้วยถ้วยอะไรดี
ถ้วยที่สอง
โอเคโอเค ครับอันนี้ผมก็อยู่สนามศุภชลาศัยครับอ่ะนี่ก็นานๆจะมีบอลนาทีครับโอเค นี่ฮะแฟนบอลครับ โอเคครับนี่ครับแฟนเมืองทองครับ
ตกชั้นชลบุรีตกชั้น
นี่บรรยากาศครับ ขยี้พี่เขาขยี้น่าดูเลย <laughs> พี่เขาขยี้ <laughs> นี่คือภาพบรรยากาศนี่ชลบุรีครับ มาขอบคุณแฟนบอล แฟนบอลตัวจิ๋วครับ
สักครั้งครับผม เป็นหนึ่งในทีมที่ทำให้ไทยลีกของเรา
อ่ะ อันนี้ชื่ออะไรนะครับพี่
ชื่อเน็ตไง
อ่าฮะ
พี่ชื่อจำไม่ได้แล้วว่าผมมาน้อง
อันนี้อันนี้ไม่เชียร์เมืองทองหรือเชียร์แมนยูเนี่ย <laughs> อ่าก็ดีเลย <laughs> ผมมาดูตลอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปนครปฐมต่อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่าไงครับหกศูนย์ป่ะ
ครับผม
อุ้ยเกือบเจ็ดเนาะ
อุ้ยตะกอคุ้น
ไหน ไหนพอพี่มาเว้ยเขาบอกว่า เมืองทองไม่เอาแล้ว
เป็นการหลอกคู่แข่ง
ใช่ป่ะหลอกล่อ <laughs> เหมือน
หลอกหลอกตัวเองด้วยครับ
เหมือนนักเตะ
ตอนแรกคิดว่าจะเน้นนัดหน้าที่เจอบุรีรัมย์ในบอลถ้วย
อันนี้น้องต้นครับบังเอิญเจอ
ครับผม
วันนี้มาเชียร์ทีมไหนครับหรือว่ามาเชียร์สองทีม
ก็มาดูทั้งคู่ครับมาดูเพราะว่า สนามสุขแห่งเนี้ยก็น่าจะล้างไปนานนะ
ดูเลยเนาะ สนามสวยนะ
ใช่
บอกเลย นะ
น่าจะหก
วันนี้อยู่สนามศุภ
หกปีได้มั้งถ้าถ้าจำไม่ผิดล่าสุดน่าจะเป็น
อืม
เชียงรายกับบุรีรัมย์มั้ง
ได้ได้ครับ
ที่ที่เล่นบอลโทฟี่ที่นี่ใช่
อืม ใช่ป่ะ คือเวลาบอลถ้วยอยากให้มาชิงที่นี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ฮะแล้วอันนี้บรรยากาศครับ อันนี้บรรยากาศตอนบอลจบครับนี่ก็ แฟนบอลก็รอนักเตะอยู่ครับนี่เลย อยู่โซน ดับเบิลยู ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมพงษ์ครับผม
เนี่ยสาวเยอะที่สุดอะผมเห็นเพราะว่าไปถ่ายรูปอะผู้หญิงเยอะที่สุดนี่ โอ้ยแต่พอเห็นแล้วสะดุดตาเลยเนี่ยอาดิดาส
สวยสวยสวย
อันนี้ก็นี่กระทิงแดงอ่ะ อันนี้ตัวปีอะไรนะครับ อันนี้ปีอะไรเอ่ย
สองพันสิบเก้า
ใช่ป่ะตัวนี้แชมป์ป่ะ
ใช่ครับผม
แชมป์นะอาดิดาสจะเชียร์ไอ้เป็นสนับสนุนไม่กี่
ไม่กี่ปีก็
ใช่ป่ะ
มาเป็น
ทีมเดียวด้วยทีมเดียวเฮ้ยแต่ก่อนมีเทโลอีกเนาะที่สนับสนุนนะใช่แล้วก็เมืองทอง
ฮะ นะฮะ
เราก็มาได้แชมป์ ผมยังอยากให้เขากลับมาไอ้นี่เลยนะแบรนด์เนี้ย
ผมไม่อยากให้กลับมาใช้แบรนด์นี้เหมือนกัน
สนับสนุนนะ ใช่สนับสนุนบอลไทยนะ ให้ให้กำลังใจนะครับปีเดียวนะครับปีเดียวขึ้นมา
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งเงินไปให้ใช้ครับ
ดีมากนะครับ
ไปแล้วรถเมืองทองไปแล้วเหรอ อันนี้รถอะไรอ่ะบอย อันนี้เมืองทองเหรอ อันนี้สตาร์ทเมืองทองปะ ตอนนี้เขาใช้สองคันหมดเลยนะ ผมคุณต้องเชฟฟี่เนี่ยคนนี้น่ารักสุดแล้วจริงเชื่อสายตาผมเนี่ย อ้าวบอยไปแล้วอ่ะแห่งชาติครับดูน้องบอยครับอันนี้อะไรนะอันนี้เท่าไหร่
อ่าใบละหกสิบกว่าบาทครับ
อ้าวทำไมถูกกว่าคนละสองบาทเป็นสี่บาท <laughs> งงงงงงไหนอันนี้อันไหนพี่ โอเค ครับไปเดี๋ยวเรากลับกันโอเคนะดูเราดูบอลจบแล้วนะ โอเคกลับไปที่คอแล้วเราจะกลับบ้านเรารังสิตโอเคครับเราลงสถานีเราก็ลงแล้วใช่ป่ะ สั้นสั้นจะจุลงสั้นจะจุใช่ไหมโอเคครับเดี๋ยวลงแค่สถานีเดียวเราก็ลงเราไปต่อเดี๋ยวไปไหนต่อวะ
มาไปไปขึ้นรถไฟสายสีสายสีเขียวต่อ
ไปแล้วมันอยู่ชั้นไหนอะ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวไปตามหากัน อ๋อนี่ต้องนี่เลยนี่คูคตใช่ปะ ใช่ปะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรากลับคูคตกันครับความเจริญเป็นไง แอล อี ดี ตลอดเลยนะเนี่ยดูดิ
แอล อีดีตลอด
ดูดิ
บอกทางตลอด
ใช่ทำไมไม่มีโฆษณานีโอเลย
มาออกกันนะ
ไปเดี๋ยวเราไปคอปอกันครับ นี่ก็มาถึงแยกคอปอแล้วครับนี่น้องบอยครับโอเคกลับบ้าน
แล้วถึงมาแล้วอย่า
ปวดเมื่อยมากเลยอ๋อโอเค โอเคเดี๋ยวไปลานจอดรถอีกทีนะโอเคเดี๋ยวบัตรนี้ไปแล้วทีนี้เราก็ต้องไปเสียเงินเนาะเพื่อบัตรออกโอเคครับ
ใช่ ถูกต้องถูกต้องครับ
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับอ่านครปฐมโอเค โอเคครับเดี๋ยวมาจ่ายครับบัตรครับที่จอดรถโอเค รอต่อคิวนะ เสียแล้วครับ
สอง
สี่ชั่วโมงใช่ป่ะสี่สิบ
ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงวะ
เฮ้ยแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงเหรอ
ใช่
นี่ครับ
สองชั่วโมงยี่สิบไอ้สอง
สี่สิบบาทอ่าเราจอดชั้นสองอันนี้เราผมเสียหมดละ ทันสมัยมากใช้ ตู้อัตโนมัติเลยนะ ไปแล้วเรากลับกัน โอเคบอยเดี๋ยวเจอกัน
เจอกันพี่
โอเคไปบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้โอเคไปละ
พี่ตะวันครับ
บาย